สวัสดีครับ วันนี้ มานอกสถานที่นิดนึง ร้าน เนมเทททัว บางแสนเหมือนกัน วันนี้มีอะไรฮะโทรตามแต่เช้าเลยมีอะไรฮะ
ครับ มีไอรอนแมนครับ
มีไอรอนแมนมาเหรอ
มีไอรอนแมนมาครับ
เฮ้ยขนาดร้านพี่ยังเชิญมาไม่ได้เลยนะเว้ย
ต้องลองเข้าไปดูครับ
เฮ้ยมาจริงเปล่าวะ เฮ้ยเย็ดเค เฮ้ย ตัวจริงเลยนี่หว่าโอ้โหนี่ชุดใหม่เลยเนี่ยชุดทองด้วย โอ้โหนี่แม่งยังไม่เข้าโรงเลยเนี่ย ตายแล้วตายแล้วโอ้โหขนาดร้านกูยังเชิญมากินไม่ได้เลยนี่ร้านมึงล่อไอรอนแมนมากินด้วยเลยเหรอวะ
เอาแน่นอนนะครับ
เฮ้ยโหแม่งตัวจริงถึงจริงไหม
ไอรอนแมนมาแย่งที่นอนผมด้วยครับ
เดี๋ยวลองปลุกดูดิ เฮ้ยตัวจริงไอ้เหี้ยแม่งแก่งโอ้ยปวดมือเลยอ่ะมือสั่นเลย
อันนั้นยังอาจจะยังไม่แรงพอครับ
ฮะ ลองดูดิอุ้ยโอ้โหดูไม่สะเทือน เฮ้ยโหดจริงๆ ตัวนี้แม่งโหดตัวนี้กูยังเชิญมากินไม่ได้เลยมากินร้านมึงเลยเหรอวะ
อันนี้โอ้โหเชิญยากครับ
โอ้โห
เชิญมาปุ๊บนอนร้านผมเลยครับแย่งที่นอนผมด้วย
ตายแล้วตายแล้ว แม่แน่นอนจริงฮะวันนี้ พบกับไอรอนแมนตัวจริงเสียงจริงฮะวันนี้เลยฮะแต่วันนี้เข้ามาแต่ หมวกกันน็อกนะฮะไม่ได้ใส่เกราะมา เพราะมันเช้าแล้วขี้เกียจเพ้นแล้ว <laughs> โอ้เยี่ยมจริงๆฮะงานนี้ออกนอกสถานที่ครับในสถานที่แม่ง ไม่ยอมมานอนร้านผมกันแล้วนะครับ นี่เป็นไงโอ้โห วันนี้ก็อุปกรณ์เล็กน้อยฮะ หาได้เท่าที่มี <laughs> โอเคครับ แล้วเดี๋ยว ถ้าไอรอนแมนตื่นยังไงก็เดี๋ยวจะ ให้เขามาทักทายกับแฟนๆหน่อยแล้วกันนะ